รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหัศจรรย์ความงดงาม ธรรมชาติให้เราไว้ พืชพันธุ์สมุนไพร เก็บเอามาใช้ มีคุณค่ามากมาย สุขภาพแข็งแรง ธรรมชาติสร้างมา เก็บรักษาเอาไว้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุนไพรน่ารู้กับดิฉันแพรวปาลิดาหงส์กระจ่างค่ะ วันนี้นะคะแพรวเองรู้สึกตื่นเต้นเล็กๆค่ะ เพราะว่าเรื่องราวของพืชสมุนไพรที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับการดูแลผิว และก็ความสวยความงามโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ เป็นผลไม้นะคะที่คนนิยมรับประทานกันทั่วโลกเลยทีเดียว นั่นก็คือมะเขือเทศนั่นเองค่ะ งงใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ มะเขือเทศจริงๆแล้วเป็นผลไม้นะคะ ซึ่งแพรวเองเนี่ยก็เพิ่งทราบเหมือนกัน แล้ววันนี้ค่ะเราจะไปหาคำตอบกันนะคะ ว่ามะเขือเทศนั้นมีสรรพคุณอะไรกันบ้างค่ะ
มะเขือเทศเป็นพืชล้มลุกอายุเพียงหนึ่งปี สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ลำต้นตรงและแข็ง ลักษณะเป็นพุ่ม มีขนอ่อนๆ และมีขนต่อม มีกลิ่นเฉพาะตัว ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ออกสลับกัน ใบย่อยมีขนาดไม่เท่ากัน แบบหยักฟันเลื่อย บางใบเล็ก บางใบกลมใหญ่ ปลายใบแหลมมีขนอ่อนๆ ก้านใบยาวดอกมีสีเหลืองทั้งแบบเป็นช่อ ซึ่งมีดอกย่อย หกถึงสิบสอง ดอก หรือดอกเดี่ยวออกที่บริเวณซอกใบ ผลเป็นผลเดี่ยวมีรูปร่างและสีต่างกัน มีขนาด สามถึงสิบ เซนติเมตร รูปร่างมีทั้งกลม กลมแบน หรือกลมรี ผิวนอกบางลีบเป็นมัน ผลดิบมีสีเขียว เมื่อสุกจะมีสีเหลือง สีส้ม หรือสีแดงเนื้อภายในฉ่ำด้วยน้ำ มีรสเปรี้ยว มีเมล็ดรูปไข่สีน้ำตาลอ่อนเป็นจำนวนมาก ภายในหนึ่งผลมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมล็ด
มะเขือเทศทานแล้วผิวดีจริงหรือไม่ และเราต้องทานสดหรือว่าจะปรุงสุกดี มีอีกหลายคำถามเลยค่ะ เกี่ยวกับมะเขือเทศนะคะ ที่วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ จากเภสัชกรหญิงดรสุภาพรปิติพรนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ คำถามแรกเลยนะคะอาจารย์พอคิดมาตลอดเลยว่ามะเขือเทศนั้นเนี่ยเป็นผัก แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผลไม้เหรอคะ
คือเหมือนลูกครึ่ง
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
<laughs> เป็นผักก็ได้เป็นผลไม้ก็ได้ค่ะ
อืมค่ะ จริงๆคือบัญญัติไว้เป็นยังไงคะ
คือ เป็นเครื่องเป็นเครื่องปรุงก็ได้นะคะ
อืม
มะเขือเทศนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นผลไม้แต่งเปรี้ยวที่ไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนมะนาวหรือมะขามนะคะ
ค่ะ
คนทางใต้ คนทางเหนือคือทุกภาคเนี่ย ใช้ใช้มะเขือเทศเนี่ยในการแต่งเปรี้ยวแล้วก็ไปทำให้อาหารกลมกล่อมขึ้นนะคะ
อื
อย่างส้มตำเนี่ยใส่มะเขือเทศเนี่ยรสชาติก็จะดีขึ้นนะคะทั้งที่จริงแล้วมะเขือเทศที่เราเห็นอยู่ลูกใหญ่ๆหรือมะเขือเทศแปลงพันธุ์อย่างนี้
ม ค่ะ
เข้ามาเมืองไทยประมาณร้อยกว่าปี
อืม
มนุษย์เราเนี่ยรู้จักรับประทานมะเขือเทศก็ประมาณสักสองร้อยกว่าปี
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าตอนนี้มะเขือเทศเนี่ยเป็นผักผลเป็นผลไม้เป็นเครื่องปรุงที่มีคนบริโภคมากที่สุดในโลก
โอ
นะคะ
้
ก็คงเป็นทั้งเรื่องของความกลมกล่อมรสชาติแล้วก็ประโยชน์นะคะ
ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าพูดถึงคุณค่าทางโภชนาการก่อนมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
เออเขามีเกลือแร่เยอะเขามีวิตามิน
อืม
เอ วิตามิน ซี สูง
ค่ะ
นะคะ แล้วเขาก็มีสารนะคะซึ่งคล้ายๆกับดาวเรืองก็คือรูทีนแล้วก็ซีแซนทีน
อืม อือฮึ
นะคะ ไลโคปีนในตัวมะเขือเทศเนี่ยก็ชอบไปสะสมที่ผิว
ค่ะ
กับที่ เขาเรียกว่าต่อมลูกหมากนะคะ
อืม
ทำให้มะเขือเทศเนี่ย มีสรรพคุณในการป้องกันไม่ให้ผิวของเรานั้นถูกทำลายโดยแสงแดด
ค่ะ
แล้วก็ใครรับประทานมะเขือเทศเป็นประจำเนี่ย ก็จะทำให้ผิวสวยนะคะแต่ว่าผิวสวยก็มีหลายปัจจัยนะคะ
ค่ะ
ตัวของมะเขือเทศเนี่ยก็จะมีสารที่อย่างที่บอกนะคะไปอยู่ในจุดที่ปกป้องเราจากแสงแดดผู้หญิงก็ควรจะต้องรับประทานมะเขือเทศเป็นประจำผู้ชายยิ่งต้องยิ่งเลยเพราะว่า
อือฮึ อืม อ๋อ
ต่อมลูกหมากนี่ก็เป็น เป็นปัญหาหนึ่งเมื่อสูงอายุขึ้นนะคะมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมะเขือเทศนี่ก็จะช่วยในการป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ
อื ม ค่ะ
ในเรื่องของการดูแลตาดูแลผิวดูแลต่อมลูกหมากของผู้ชายเนี่ยก็ต้องมะเขือเทศเลยแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยจะได้ประโยชน์สูง
ค่ะ
สารไลโคปีนเนี่ย จะต้องมีการเอาไปแปรรูป
อืม
นะคะวิตามินซีอาจจะน้อยลงแต่ถ้าเกิดต้องการสารไลโคปีนเนี่ย
อือฮึ
เราก็ต้องไปแปรรูปเช่นไปทำน้ำมะเขือเทศเอาไปทำให้สุกเอาไป
อืม
แปรรูปแล้วคือมีการศึกษาไลโคปีนเนี่ยพบว่า
ค่ะ
มะเขือเทศที่แปรรูปแล้วเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเป็นน้ำมะเขือเทศเป็นมะเขือเทศที่ผ่านการปรุงแล้วเนี่ย มีสารไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศที่สดๆ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ทานมะเขือเทศสดเลยนะคะมะเขือเทศสดเองก็มีวิตามินซีแล้วก็สารอื่นๆแต่นี่พูดถึงตัวไลโคปีนตัวเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของผิวในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ ต่อมลูกหมากค่ะ
ต่อมลูกหมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตานะคะคือเป็นประโยชน์สำคัญของมะเขือเทศนะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ระบบ ในการย่อยอาหารคือมะเขือเทศเนี่ยช่วยหล่อลื่น ในระบบทางเดินอาหารนะคะ
อ้อ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย
อืม
นะคะ แต่ก็มีข้อแม้นิดนึงมีคนบอกว่า
ค่ะ
คนที่กรดไหลย้อนเนี่ยกินมะเขือเทศแล้วจะกำเริบ
อ๋อ
อันนี้เราก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มะเขือเทศก็เหมือนกับ เหมือนกับ ผักผลไม้ทั่วๆไปที่มีโพแทสเซียมสูงมีเกลือแร่สูง
อือฮึ
คนที่มีปัญหาในเรื่องของไตคือไตวายแล้วเนี่ยนะคะมีปัญหาเรื่องไตเนี่ยไม่ควรจะกินมะเขือเทศก็คือเหมือนกับน้ำส้มน้ำมะเขือเทศนี่ก็ต้องระวังนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของมะเขือเทศแล้วก็ ในเรื่องของผิวเนี่ย มะเขือเทศนี่ก็เป็นเครื่องสำอางในฝันไม่แพ้แตงกวานะอาจจะมีความเย็นที่น้อยกว่านะคะแต่ก็มีวิตามิน
ค่ะ อือฮึ
เอ สูงก็ช่วยใน ในการที่จะบำรุงผิวนะคะชะลอความชรา
ค่ะ
ทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวสวยแล้วก็กำจัดเซลล์ที่ตายแล้วนะคะทำให้ผิวพรรณผุดผ่องนะคะ
อือฮึ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของมะเขือเทศในเครื่องสำอางก็คือใช้ ใช้กินนี้ก็ช่วยปกป้องผิวนะคะแล้วก็ ตอนที่เราทาเนี่ยก็ปกป้องผิวเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ นี่คือเป็นสรรพคุณแล้วก็เป็นคุณค่าของมะเขือเทศนะคะ ที่เราเองพอจะทราบกันดีอยู่แล้วในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสรรพคุณทางยาที่โดดเด่นเลย มะเขือเทศนี่คือโดดเด่นในเรื่องของอะไรคะ
มะเขือเทศเนี่ยไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของยามะเขือเทศเนี่ย
อืม
จะถือได้ว่าเป็นอาหารบำรุงสุขภาพมากกว่า
อือฮึ
แล้วก็เป็นโดดเด่นในเรื่องของเครื่องสำอางนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะใช้แบบปัจจุบันทันด่วนเนี่ย แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยเราก็มะเขือเทศมาปั่นใส่น้ำแข็งนิดนึงกับผ้าโปะแล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ เพราะว่าเขามีสรรพคุณเป็นยาเย็นเช่นเดียวกับแตงกวา
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่ามะเขือเทศนะคะ ยิ่งทานก็ยิ่งทำให้ผิวดี เพราะฉะนั้นเราทานได้เยอะแค่ไหนคะ หรือว่ามีข้อควรระวังในการทานหรือเปล่าคะ
ทานได้เยอะ <laughs> มะเขือเทศเป็นเป็นผลไม้เป็นผักที่ทานได้ปริมาณสูง
ค่ะ อือฮึค่ะ
ค่ะ ก็อย่างยกเว้นอย่างที่พี่บอกว่ายกเว้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนยกเว้นคนที่แพ้มะเขือเทศที่จะท้องเสีย
ค่ะ
หรือคนที่มีปัญหาว่าเป็นไตวายซึ่งไม่ควรรับประทานมะเขือเทศ
อืม ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าผลไม้นะคะ ล้วนแล้วแต่ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย รวมไปถึงมะเขือเทศเองด้วย มีคุณค่ามากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักประโยชน์ของมะเขือเทศในมุมอื่นๆอีกมากมายเลย ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะทางที่ดีนะคะ เราต้องนำเอาประโยชน์ หรือว่าความรู้ที่เราได้จากพืชผักสมุนไพรไทยนั้น ไปใช้ให้ได้เกิดประโยชน์กับตัวเราอย่างจริงจังค่ะ แล้วเราเองนะคะ รวมไปถึงคนรอบข้าง ก็จะได้รู้ประโยชน์เหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ทั้งพราวและอาจารย์ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ